อ่ะสวัสดีครับน้องๆ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่พี่นัทชอบเล่นนะ ก็คือจะเป็น Cat of Royale นะครับหรือ Cat of Royale นั่นแหละ โอเค ก็คือคล้ายๆเหมือนกับ Clash of Clans แหละ แต่ว่ามันจะเป็นเกมวางแผน โอเคนะ ก็คือของพี่ก็จะมีแบบว่าเป็นการ์ดเลือกอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเลยกัน ก็คือเหมือนกับว่า คอนเซปต์เนี่ยอันนี้ก็คือพี่ก็ชอบเล่นนะ เพราะว่าเกมมันสั้นดีนะครับ แบบเวลาพักผ่อนแบบง่ายๆ ก่อนที่จะขึ้นคลินิกอะไรเงี้ยหรือว่าก่อนที่จะเข้าห้องแบบฝึกงานอะไรก็คือเนี่ยควักมาเล่นเพื่อนพี่ก็ชอบเล่นกันนะครับประมาณนี้ ก็มันจะเป็นการ์ดให้เราเลือกนะ ประมาณนั้นการ์ดเนี่ยจะมีอยู่4ชนิดนะครับ ก็จะมีการ์ดที่แบบว่าธรรมดา หายาก epic ที่เก่งๆ แล้วก็ legendary ที่แบบในตำนานครับโอเคนะอันนี้พี่ชอบเล่นพี่จะชอบเล่นเป็น มันจะมีหลายเซตให้เราสร้างนะประมาณนั้น โอเคนะ เราเลือกการ์ดจากข้างล่างนะครับ ก็กว่าจะเล่นมาตรงนี้ดีพี่ก็ใช้เวลาสะสมมาหลายปีนะ <laughs> ประมาณ2ปีเล่นมาได้2ปีแล้วก็คือไม่ได้เล่นเล่นบ่อยนะครับ ก็คือแบบนานๆเล่นทีอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ก็คือมาถึงก็คือกดที่ต่อสู้อย่างนี้นะครับ พี่ว่าน้องๆก็น่าจะเคยเล่นกันหรือเปล่านะประมาณนั้นอ่ะแล้วเขาก็จะ อันนี้คือเล่นกับคนนะครับ มันจะเป็นออนไลน์โอเคอ่ะพี่ก็จะสร้างอ่ะพี่ก็ปล่อยตัวนี้ไปก่อนเลยครับ Hobgoblin มันจะปล่อยไอตัวกอบลินออกมาเรื่อยๆนะประมาณนั้น แล้วมันก็จะไปเคลี้ยงทำลายปราสาทโอ้เดี๋ยวพี่อธิบายกติกาก่อนกติกาก็คือทำไงก็ได้ให้ป้อมปราสาทของฝ่ายตรงข้ามพังครับ ประมาณนั้นทำไงก็ได้ เพราะว่าป้อมปราสาทเนี่ยมันจะมีป้อม king ป้อม queen จะอยู่หลังสุดนะเลือดเนี่ยจะเยอะที่สุดส่วน ป้อม ไอ้ป้อม princess เนี่ยก็คือไอ้ป้อมที่มันเป็น ป้อมราชินีเนี่ยก็คือจะมี2อันสองฝั่งเนี่ยเห็นปะเขาก็แบบว่าส่งไอ้ตัวยักษ์มาต่อยพี่นัทแหละโอเคพี่ก็ส่งไอ้ตัวนี้ครับ ตัว mini PEKKA นะไอ้ตัวน้ำเงินเนี่ยไอ้ตัวนี้คือข้อดีของมันก็คือแม่งตีแรงมากเลยแต่ข้อเสียของมันคือมันตีได้ทีละตัวเนี่ยพอเจอแบบว่าโครงกระดูกเยอะๆเนี่ยก็คือเรียบร้อยตาย ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จะรีวิวไอ้แต่ละตัวว่ามันเป็นอะไรบ้างนะคือไอ้ที่พี่ปล่อยไปเนี่ยเป็นตัวธนูครับอ่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวธนูที่แบบยิงไกลยิงแรงด้วยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเลือดน้อยมากประมาณนั้นโดนตบแป๊บเดียวตายนะครับโอเคนะอ่ะพี่เพิ่งปล่อยตัวนี้ไปก็คือเป็น เขาเรียกว่า Royal Guard นะ ก็คือเหมือนว่าเป็น Royal ก็คือมันเป็นทหารเกณฑ์อะเอาง่ายๆข้อดีของมันก็คือมันปล่อยได้ทีละ6ตัวครับแล้วก็คือตีหน้ากระดานเลยโอเคนะแต่ข้อเสียก็คือมันใช้น้ำเยอะแบบว่าน้ำ ค่อนข้างเยอะโอเคอ่ะพี่ปล่อยซ้ำไปอีกตัวหนึ่งอีกทีหนึ่งก็คือ Royal Guard โคตรเก่งอ่ะพี่ชอบตัวนี้มากเลยโคตรโกงจริงๆแบบว่ามันตีหน้ากระดานแบบไหลหมดเลย ประมาณนั้นโอเค อ่ะพี่ปล่อยตัวนี้ครับเป็นตัวยิงพลุตัวนี้พี่ก็ชอบนะข้อดีของมันคือยิงแล้วมันจะถอยหลังนะครับเราดูตรงนี้ยิงแล้วมันก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆ โอเคนะกระต๊อบกอบลิน ท็อปกอบลินไปอีกทีหนึ่งก็คือมันจะปล่อยกอบลินมาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นโอเคเวลาระเบิดก็คือกอบลินมันจะมาเยอะ ไอ้กอบลินเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันตีเร็วครับแต่ข้อเสียของมันคือมัน เลือดแบบว่ามันห่วยมากอะแบบโดนแบบแป๊บตาย โอเค ยิงเข้าไปครับไป ก็เริ่มคุ้นเคยกับตัวที่พี่ชอบเล่นนะเราโยกไกอีกทีนึงนี่ไงตัวหน้ากระดานอ่ะอันนี้พี่ยังไม่เคยเล่นอันนี้คือน้ำแข็งครับก็จะแช่แข็งมันโคมเหมือนกัน กองทัพพี่มีแต่ปีโคมนะเนี่ยเออเนี่ยก็คือแช่แข็งมันก็คือจะฟรีโอเคนะ แล้วก็ตัวยิงพลุเนี่ยยิงแล้วก็ถอยหลังครับประมาณนั้นอ่ะ ไอตัวธนูไอตัวหนึ่งยิงไกลครับยิงไกลแล้วก็ยิงกว้างด้วยนะวงกว้าง ไอตัวของเขาส่งพ่อมดมาครับอ่ะพี่ใช้ตัวธนูตัวนี้ ไม่มันยิงธนูมาตายเรียบเลย โอเคพี่ว่ามันจะต้องปล่อยโครงกระดูกแน่เลยยัง แช่แข็ง นี่ไงแช่แข็งแล้วเราก็โครงกระดูกลุมมันครับโอเค ยักษ์เนี่ยมันเดินช้าแต่ว่ามันอึดมากเลยแล้วมันก็เป็นตัวที่โจมตีสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวครับอ่ะอันนี้คือจบแมตช์ละในหนึ่งแมตช์เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3 นาทีนะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเล่นแบบสบายๆนะอ่ะโอ้นี่ได้หีบมาจากนั้นด้วย ก็คือได้ไอเทมดีนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะอันนี้คืออธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันโอเค แล้วก็อีกกองทัพหนึ่งที่พี่ชอบเล่นก็คือพี่จะชอบเล่นเป็นตัวนี้ครับ โอเคนะเดี๋ยวแนะนำก่อนมีตัวอะไรอันนี้ก็คือเป็นเปก้าฮะตัวนี้ก็คือข้อดีของมันคือตีแรง เดินช้าตีแรงแล้วก็ใช้น้ำตั้ง7อ่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องเวลาเราเล่นอ่ะมันจะมีหลอดน้ำขึ้นเรื่อยๆครับก็คือถ้าเราโหลดน้ำเต็ม10อย่างเงี้ยก็คือมันจะไม่ขึ้นแล้ว เราก็คือเหมือนกับว่าเป็นค่าที่จะใช้ลงการ์ดอ่ะไอ้ตัวนี้เป็นไม้กระทุงอันนี้พี่ก็ชอบนะ มันวิ่งชนเร็วแล้วพอเร็วก็คือจะแตกเป็นไอตัวคนสองคนแล้วก็ตีป้อม โอเคนะครับตัวนี้ก็คือตัวยิงพลุอ่ะพี่ชอบตัวนี้แม่ไอตัวนี้คือเป็นเจ้าชายมืดครับก็ข้อดีของมันคือมันจะถือโล่ก่อนเพราะฉะนั้นก็คือถ้าโดนยิงปุ๊บโล่ต้องพังก่อนเลือดมันจะไม่ลดนะครับมันโล่พังตัวนี้เก่งมากเลยเจ้าชายใช่ข้อดีของมันคือแม่งตีแรงมากแล้วก็วิ่งเร็วด้วยเวลามันวิ่งช้าก็คือตี2เท่าแต่ข้อเสียของมันคือมันตีทีละตัว โอเคนะไอตัวนี้ก็คือตัวหวดแลนเปก้าจิ๋วเนี่ยพี่ชอบจริงๆอันนี้กระจกครับก็คือลงเอาไว้ลงซ้ำได้ไอ้พวกนี้ลงซ้ำได้ อีกรอบหนึ่งนะและนี่ก็เป็น Zap ครับก็คือเหมือนกับว่าช็อตไฟฟ้าระยะเวลาสั้นๆน้องสังเกตดูว่ามันจะมีตัวเลขอันนี้คือ4ใช่ไหมอันนี้3ตัวนี้จะเป็นค่าในการลงนะเดี๋ยวพี่ขอลองเล่น deck นี้ให้เราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้น ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะอาจจะแพ้ก็ได้ อ่ะมาลุย โอเคครับเลเวลพอๆกัน11ส่งอะไรดีไม้กระทุ้งไปก่อนเลยครับนี่มันจะวิ่งเดี๋ยวดูมันจะวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งกระแทกปราสาท อย่างรวดเร็ววิ่ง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 เร็ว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 เนี่ย Zap มันจะทำให้แบบว่าเสียจังหวะครับ เนี่ย แต่ว่ามันปล่อยพ่อมดน้ำแข็งมา เอาปล่อยพ่อมดน้ำแข็งมาเราก็สู้ไม่ได้ โอ้เล่นเขาปล่อยไอตัวพิษมาด้วยครับประมาณนั้น มันก็จะเลือดมันก็จะลดเรื่อยๆนะโอเคพี่ส่งไอตัวอัศวินดำไปแล้ว ตัวนี้มันจะวิ่งชาร์จเร็วนะครับโอเคนะ วิ่งแรงประมาณนั้น เอาไงดีเอาไงดี ส่งไอตัวนี้ไปแล่นเจ้าชายครับลุย เจ้าชายเนี่ยดูนะน้องเรามันวิ่งเร็วอ่ะวิ่งมันคนมันกระทุ้งแรงมากเลย แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราโดนไอตัวเล็กๆมาดักหน้าเนี่ยมันจะนั่นมากอ่ะแช่แข็งก่อน ช็อตช็อตช็อต กระทุ้ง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 เขาก็ปล่อยแม่มดที่แบบว่าเป็นตัวค้างคาวมานะครับ ไม่เป็นไรไอตัวนี้พี่ปล่อยเพราะว่าป้อมพี่ยิงทันอยู่แล้ว ไอตัวนี้วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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  ตัวเนี้ยเขาปล่อยมังกรไอที่มันเป็นมังกร พ่นไอตัวเนี้ยอะไรนะ เลเซอร์ไอตัวเนี้ยแบบโหดมากนะไอมังกรเนี่ยถ้าบอกว่ามันจี้นานๆเนี่ยป้อมอาจจะตายได้เลย รีบกำจัดนะตัวนี้อันตราย นี่ปล่อยเจ้าชายมืดอีกรอบหนึ่ง อ่ะดูโอกับไอตัวนี้ไปเลยนี่ บินนะครับโอเคนะไอเจ้าชายมืดเนี่ยมันตีแบบว่าเป็นวงกว้างไงพี่ก็เลยต้องเอาใช้แคปนะ ไม่ช็อตก่อนอ่ะไปก้าไป ลุม ดูมาตีนะโหดมากจิ้ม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  เร็ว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 ชนะละ ป้อมเรายังไม่หมดเวลาเร็ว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 เปก้าหวดเร็ว หวดไปก้ามันตีโหดมากเลยดูตบทีแบบเลือดกระจาย ใช่ดีมากเลยโอเคพี่ยังไม่ได้ลงไอตัวเป็กก้าตัวใหญ่อ่ะพี่ลงเป็กก้าตัวใหญ่ให้น้องดูก่อนนี่ตัวใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ยมันจะช็อตช็อตช็อตแล้วมันก็เลือดพี่ก็จะลดรวบเลยถ้าต้องตีหนัก แย่แล้วเขาลง golem มา golem ก็คือมันอึดมากเลยครับไอตัว golem ไม่นะ ฆ่าไอตัวมังกรก่อนแล้วกัน เร็ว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 ไอพ่อมดน้ำแข็งมันจะทำให้เรา เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว รีบรีบ มีสิ่งที่การป้องกันอยู่แล้วเนี่ย ไปเร็วมา แต่พี่ก็น่าจะชนะแล้วแหละเพราะว่าเวลา มันมีเวลา มามั่ง เนี่ยแบบมันก็สนุกดีนะแบบเวลาว่างๆก็คือเล่นกับเพื่อนแม่มาหัวเราะเยาะนี่ทีมกด แล้วก็นี่เลย มันจะเป็นส่งอารมณ์แบบนั่นได้นะครับประมาณนั้น อันนี้ก็คือประมาณนี้กันอันนี้คือจะเป็นอีกหนึ่งในเกมที่พี่ชอบเล่นนะโอเคน้องๆก็คือไปหาเล่นได้นะแบบคลายเครียดเวลา แกสอบแต่ก็คือแบ่งเวลาดีๆนะอย่าเล่นนานโอเคนะครับ <chuckles> เดี๋ยวไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับ